สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก มาเจอต้นอันนี้ ดอกเหลืองๆ ซึ่งคล้ายกับที่พี่ๆน้องๆเก็บกันมากๆเลย อะไรนะ กวางตุ้งฝรั่งอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ จริงๆแล้ว เขามีอยู่แล้วเขาก็ออกดอกในช่วงเนี้ยค่ะ ปลายเมษาต้นพฤษภา แต่คุณแม่น้องข้าวไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขา คล้ายกับดอกสีเหลืองที่ มันเป็นอันตรายต่อม้า ม้ากินไม่ได้ มันคล้ายกันมาก เอ่อ อันนี้น่า ถ้าใช่เนาะ ถ้าใช่ เขาแก่แล้วแหละ เขาออกดอกแล้ว เพิ่งมาเห็นนะคะ ก็เห็นทุกคนเก็บกัน แล้วก็เลยแบบ เพิ่งจะมาสังเกต มันจะคล้ายกับดอก สีเหลือง ซึ่งมันจะออกจากต้นนี้ ต้นนี้ ที่เป็นดอกสีเหลือง แมลงชอบมากๆนะคะ อันนี้นี่ อันนี้ก็ต้นนี้ดอกสีเหลือง ซึ่งดอกสีเหลืองชนิดที่จะออกมาจากต้นนี้นะคะ ต้นเนี้ย อันนี้เป็นอันตรายต่อตับต่อไตมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ ระบบย่อยนะคะ คือท้องเสียแล้วก็พิษสะสมต่อม้านะคะ แต่ว่า อันเนี้ย ที่ว่ากวางตุ้งอะไรนั่นน่ะ กวางตุ้งฝรั่งอะไรนั่นน่ะ ดูใบเขาสิคะเนี่ย น่าจะใช่แน่ๆเลยอ่ะ ที่ น้องตะวันก็เพิ่งไปเก็บมาเนาะ <laughs> พี่วันแอบไปดูคลิปอยู่นะ <laughs> ขนาดแบบว่าอ่านหนังสือต้องอ่านหนังสือยุ่งกับการอ่านหนังสือนะคะ แต่ก็ยังแอบไปดูคลิปอยู่จ้ะ แอบไปดูแบบไม่ได้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ใช่แน่ๆเลยจ้า คิดว่าเนาะ นี่ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วยยืนยันหน่อยเด้อ ถ้าใครมาชมคลิปนี้นะคะ สั้นๆเนี่ย ช่วยยืนยันบอกหน่อยนะคะ ว่าใช่ไหม นี่สองดอกสวยสวยค่ะ ป่ะ มันมีอีกค่ะ ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นนะคะ เหลืองเด่นอยู่นะ แล้วก็อยู่ในแปลงผักก็มีค่ะ แต่ว่าคุณฝรั่งไถไปหมดแล้ว เมื่อวานนี้ วันเสาร์อาทิตย์ ก็เพราะคิดว่ามันคือชนิดเดียวกับที่ ม้ากินไม่ได้นะคะ โอเค พบกันเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ เป็นกำลังใจทักทายใต้คลิปยืนยันบอกมาหน่อยนะคะ เพื่อนใหม่ก็กด subscribe ไว้นะคะ ยังไม่ได้ไปเลยจ้า ยังติดงานอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปหาเลยอ่ะ ยุ่งๆอยู่เดี๋ยว ไปจ้าไปจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย